ข้อตกลงการหย่าที่นายร่างมาแม่ให้พ่อดูแล้ว ทางพ่อฉันจะให้ฝ่ายกฎหมายดูก่อน
ข้อตกลงเรียบง่ายมาก แม่เธอแทบไม่ต้องการอะไรเลยแค่ต้องการเป็นอิสระแค่นั้น กลับกันพ่อเธอเตรียมรับมือไว้พร้อมเลยไม่แมนเอาซะเลย
ก็พ่อฉันไม่อยากหย่านี่
คนมีเงินไม่อยากหย่าคนไม่มีเงินนี่อยากหย่าแทบตายแม่เธอหาพ่อเลี้ยงให้เธอแล้วเหรอ โอ้คือฉันหุบปากแล้ว
ขอโทษด้วยนะทนายฉินฉันมาช้า แกกับลู่เฉินแอบไปมีลูกกันเหรอ
แนะนำให้เธอรู้จักนะนี่แม่นะเซินจิน
สวัสดีครับคุณยาย
<laughs> แกบอกแม่แค่เรื่องแต่งงานแต่เรื่องใหญ่ขนาดนี้ กลับไม่บอกแม่นะ
ใหญ่แค่ไหนกันเชียวหนูไม่ได้คลอดสักหน่อย
ไม่ใช่ลูกแกจริงๆเหรอ โถ่เอ้ยแม่ยังคิดอยู่เลยว่าลูกแม่นี่ไม่ธรรมดาธุรกิจก็รุ่งเรือง พร้อมกับหลอกล่อรักแรก จนมีลูกออกมาได้
แม่พูดจาระวังหน่อยเด็กอยู่ด้วยนะ
โชคดีนะที่แม่ชินกับการพกอั่งเปาติดตัวเพื่อนเก่าแม่พวกนั้นมีหลานเป็นขโยงแล้ว ยังเหลืออีกซอง อ่ะ รับไว้สิ
รับไว้เถอะ บอกขอบคุณสิ
ขอบคุณครับ
ว่าง่ายจริงๆ <coughs> ไม่ใช่ลูกแกจริงๆหรอ ทนายฉิน
ครับ
พวกเรามาคุยเรื่องข้อตกลงการหย่าหน่อย
ได้ครับ
แบบนี้หมดไวจริงๆเลย มีเรื่องหนึ่งที่แม่ลืมบอกแกไป ก่อนหน้านี้ก็อยากบอกแกนะแต่เห็นว่าแกเลิกกันแล้วก็เลย คิดว่าไม่จำเป็นต้องพูด
พูดวกไปวนมา เรื่องอะไรคะ
พ่อแกเคยไปเจอลู่เหยียนเฉิน
ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เมื่อหลายปีก่อน ลู่เหยียนเฉินเรียนอยู่ที่วิทยาลัยตำรวจพ่อแกใช้โอกาสตอนไปทำงานไปหาเขา ก่อนหน้านี้พ่อแกก็จบจากวิทยาลัยตำรวจที่นั่นเขามีเพื่อนเก่าเยอะจะหาตัวก็ไม่ยาก เจอเขาแล้ว ก็ให้เขาเลิกกับแก
เขาพูดอะไรเหรอคะ
แม่ไม่รู้หรอก เลขาเก่าเขาบอกกับแม่ จากที่แม่รู้จักเขาก็คงไม่พ้นรังเกียจที่ลู่เหยียนเฉินคะแนนสู้แกไม่ได้สภาพครอบครัวก็ซับซ้อนรู้สึกว่าเขาไม่คู่ควร
ทำไมเหรอ จะหาห้องน้ำเหรอ
อ๋อ เมื่อกี้ผมกินปิ้งย่างรู้สึกว่ามันเย็นแล้ว เห็นว่าพวกน้ายังไม่ได้กลับมา ก็เลยจะมาเรียกพวกน้าหน่อย ปิ้งย่างถ้าไม่ร้อนก็จะไม่อร่อยนะครับ
อ๋อ รู้แล้ว เธอกลับไปก่อนเถอะ เดี๋ยวพวกเราไป
ได้ครับ
นี่ลูกของเพื่อนแกคนไหนนะรู้ความขนาดนี้ เห็นแล้วก็น่าเอ็นดู
เพื่อนของลู่เฉินค่ะ อยู่ที่ฉีหนิง งานกู้ระเบิดยุ่ง ไม่ค่อยได้เจอหน้าลูก ไม่มีใครดูแลเขา ลู่เฉินก็เลยพามาเรียนหนังสือที่นี่
นัดทนายมาคุยเรื่องหย่า แกพาลูกเขามาด้วยทำไม
หนูมีความคิดของหนู ต่างฝ่ายก็เป็นผู้ใหญ่ เคารพความเห็นของอีกฝ่าย
โอเค
น้ากุยเซียว ผมมีคำถามครับ
หืม
ตั้งแต่ที่อาลู่ไปเมื่อกลางวัน พวกน้าไม่ได้ติดต่อกันเลย แล้วก็ไม่ถามไถ่ไม่โทรศัพท์ด้วย
เขาจัดการธุระอยู่นี่ น้าก็จัดการธุระเหมือนกัน เสร็จธุระก็ติดต่อกันเอง
ถ้าพ่อแม่ผมเหมือนกับพวกน้าก็คงดี บางทีก็คงไม่ต้องหย่ากัน น้ากุยเซียว ผมยังมีอีกคำถาม
ว่ามา
ทำไมนะ จะต้องช่วยให้พ่อแม่น้าหย่ากันด้วย
รอให้เธอถามเรื่องนี้แหละ ที่น้าพาเธอมาเพราะอยากจะบอกว่า การแต่งงานเพื่อความสุขของคนสองคน การหย่าก็เหมือนกัน ดังนั้นเธอต้องเข้าใจพ่อกับแม่เธอนะ แน่นอนว่าตอนนี้เธออาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ ไม่เป็นไร น้ากุยเสี่ยวก็เหมือนกับเธอ พ่อแม่แยกกันตั้งแต่เด็ก แต่เธอดูสิ ตลอดมาน้ากุยเสี่ยวมีความสุขมาตลอด การเรียนก็ดีด้วย งานก็ดี ดังนั้น การหย่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ อย่าให้มากระทบกับเธอ เขามีชีวิตของเขา เธอก็มีชีวิตของเธอ เข้าใจไหม
อืม
เธออยากกินอะไร จะได้กินของที่อยากกินตามใจได้หรือเปล่า ก็ต้องพึ่งตัวเอง เข้าใจไหม
อืม
เอาล่ะ ตาน้าถามเธอบ้าง
อืม
ปิ้งย่างวันนี้ชอบกินอันไหนมากที่สุด คิดว่าอันไหนอร่อยสุด
เออ เออ
น้าบอกเธอแล้วไง ต้องจำให้ได้ว่าอะไรอร่อยมากที่สุด แบบนี้เธอมาครั้งหน้าก็จะได้สั่งอีก
อืม กึ๋นไก่ย่างครับ
<laughs> โอ้โห สมเป็นเด็กที่น้าเลี้ยงจริงๆ เหมือนกับน้าเลย ไป